ไปต่อกันที่อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เข้าปฏิบัติงานณศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ชูท้องฟ้าจำลองกรุงเทพแหล่งเรียนรู้สร้างความสุขให้กับทุกครอบครัว นางเกศทิพย์สุภาวานิชอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เข้าปฏิบัติงานและเยี่ยมชมการดำเนินงานณศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์หรือท้องฟ้าจำลองกรุงเทพโดยมีนายเอกราชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้นายสุรเชษฐ์เหลี่ยมวานิชเลขานุการกรมนายคมกฤษอภิชัยสรพันธ์ผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกลนายดิษพลมาตุอัมพันวงศ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรในสังกัดร่วมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ โดยในช่วงเช้าอธิบดีเกศทิพย์ได้ร่วมทำพิธีบูชาสิ่งสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมภายในพื้นที่ศูนย์อันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นภารกิจใหม่ จากนั้นได้อัญเชิญพระพุทธรูปประจำห้องทำงานพระมหาจักรพรรดิเพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งปัญญาและความดีงามในการบริหารงาน ภายหลังพิธีอธิบดีเกศทิพย์ได้เดินเยี่ยมชมบรรยากาศการเรียนรู้ในแต่ละอาคารของศูนย์พบปะและพูดคุยกับเด็กเยาวชนและครอบครัวที่มาท่องเที่ยวเรียนรู้ในวันหยุดโดยหลายครอบครัวนะคะมีทั้งผู้สูงอายุที่มาร่วมกิจกรรมกับลูกหลานสร้างภาพแห่งการเรียนรู้ข้ามวัยที่อบอวลไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ นอกจากนี้อธิบดียังได้มอบของที่ระลึกเป็นแผนที่ดาวให้กับผู้เยี่ยมชมนิทรรศการพร้อมกล่าวชื่นชมการจัดกิจกรรมของศูนย์ว่าเป็นต้นแบบของแหล่งเรียนรู้ที่สร้างความสุขและแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในครอบครัวโดยที่นี่คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่มีชีวิตจริงๆดิฉันเห็นทั้งเด็กเล็กวัยรุ่นไปจนถึงปู่ย่าตายายมาร่วมสนุกกับกิจกรรมวิทยาศาสตร์นี่คือความอบอุ่นของครอบครัวที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ร่วมกันสิ่งที่เราจะทำต่อไปคือพัฒนาโซนสำหรับผู้สูงอายุและมุมนวัตกรรมภูมิปัญญาเชิงวิทยาศาสตร์เพื่อให้ทุกวัยได้เรียนรู้ไปพร้อมกัน ในโอกาสนี้ค่ะยังได้เน้นย้ำว่าการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันสามารถต่อยอดไปสู่ Health Literacy หรือการรู้เท่าทันสุขภาพได้อย่างเป็นรูปธรรมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจของสกร.ที่ต้องการส่งเสริมการเรียนรู้ในทุกช่วงวัยและทุกครัวเรือนสกร.จะอยู่ในทุกครอบครัวและทุกช่วงวัยของคนไทยเราจะเริ่มจากที่นี่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์เป็นจุดต้นแบบของการเรียนรู้เพื่อความสุขและสุขภาพดีที่ยั่งยืนค่ะ